เป็นแนวใดเนาะ ผู้ประสบภัยนะ
โอ้ย เป็นตาตายเฒ่าเอ้ย เจ็บเส้น
ป้า
โอ้โหนะ
น้ำคือมาแฮงแท้
มันแฮง
นอนได้อยู่หวาคืนนี้นะ
บ่ได้นอนเลย
ต้มเบิดคืนหวา ต้มเบิดคืนหวา
บ่ได้ต้ม บ่ได้ต้มเลย ตาข้าบ่ได้ต้ม
ป้า
1 โมงน่ะ มันยังอยู่ลุ่มพุ้นน่
ะ แม่นบ่
เออ อยู่ลุ่มพุ้น แล้วบ่มีงาน เขาก็เมี้ยนเครื่องเองแหละ ไปนอนบ่ 30 นาที ขึ้นฮอดอันนั้น
ว้า
มาแล้วแม่นหน้าบ้านมันโอสิละ
ยังสิมา ว้า รถตก ค่อยแน่เด้
รู้สึกว่ามันลงแดด
หลายแท้หลายว่า
มันไหล
แม่นบ่ มื้อนี้ไหลค่อยแล้วอะ
รถเมล์นี่ยังมาได้ ขี่ลอยเลย ตอนนี้ก็ยังไปเวียกอยู่เลย
ฝันลง
จะลงเลย ลงเลยก็ดีเนาะ ไปเห็นอีนิดเด้ เจ้า ย่างเลาะ ไหลแฮงบ่
บรรยากาศน้ำโคตรหลาย น้ำโคตรแฮง เขาเจ้ากำลังขนเครื่องกันออกไปไว้นาบักหลาย อีกอยู่บัดนี้
มันฮอดที่ 17 พุ้นล่ะ แต่มื้อนี้เขาเจ้าว่าแฮง
คักเนาะ คักแท้คักว่า
เรื่องกับการสูญเสียล่ะ เราคือทองแผ่นเดียวกัน เราคือทองแผ่นเดียวกันนะ
ດຽວແທ້ໆເລີຍ
ໄປໄດ້ເກັບ น้องก้อน
น้องก้อนไปทางน้องก้อนเป็นคนหรอ
ติดอยู่ได้สองทาง ว่าไปแล้วทาง
ກຳແພງບໍ່ລົ້ມຕິບັດນີ້ ໂອ້ ເຮືອນບັກຈິມ.
ມັນເຂົ້າທางອື່ນເນາະ. ລົດຕິດກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ນ້ຳໄຫຼ ອໍ
ຂົນສົ່ງຢຸດເລີຍ.
ນ້ຳໄຫຼຜ່ານທາງ. ບໍ່ໄດ້ຄືກັນ. ວ້າ
ມັນຊະລໍຍ້ອນວ່າທາງນີ້ມັນຍັງບໍ່ເຕັມ.
ເອີ
ຖ້າມັນເຕັມ ມັນກໍຕ້ອງໂຄ້ງໄປທາງນັ້ນ.
ເບິດແລ້ວ ແຖວສິມມະໂນເຮົາ. ແຕ່ວ່າເຮືອນສາວຫຼ້າຫັ້ນຍັງໄປມາໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າແຖວນີ້ນີ້ຖ້ວມເບິດລະ.
ແມ່ນໄດ້ຄິດ
ແຖວນີ້ນະ.
ອາດຈະບໍລິຈາກຊາຍ ອາດຈະເອົາຊາຍເປົ່າ.
ມີການບໍລິຈາກນະຈ໊ະ. ເຮືອນເອື້ອຍກິບໃສ່ຊາຍບັກຫຼາຍເຕັມເລີຍ.
ແຖວນີ້ເປັນໜອງເປັນບຶງ
ແຖວນີ້ຫົນທາງຕິດລິບລົດລະ. ມື້ຄືນນີ້ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ ມື້ຄືນນ້ຳຍັງບໍ່ເຂົ້າແຖວນັ້ນເທື່ອ.
ແລ້ວມື້ຄືນເຂົ້າເດ້.
ຕອນນີ້ນີ້ເຂົ້າ. ອັນນີ້ນີ້ແມ່ນມຸມບ້ານເໜືອ ໂຄ້ງເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ນ້ຳມັນໄຫຼແຮງຫວາ.
ເຫັນເຮືອບໍ່ລະ?
<laughs> ເອົ້າ ກະ ເອີ ນັ້ນແຕ່ວ່າລົດມັນຫັກຜ່ານບໍ່ໄດ້.
ມັນແລ້ວໄປຕໍ່
ໄປໂຄ້ງກັບເລີຍ.
ມັນຄືຍັງໄຫຼແຮງຢູ່.
ບໍ່ຝົນ ບໍ່ມີຝົນດອກ.
ປາຕີ້ກັນເນາະ.
<laughs>
ໂອ້ ຕະປູ.
ຕອນມື້ຄືນເຮົາໃຫ້ຕາກ້ອງກັບນ້ອງຊາຍມາຖ່າຍຫັ້ນ ແຖວນີ້ຫັ້ນຍັງບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ເດ້ ເພາະວ່າເຊົ້າມາແລ້ວໂຄດຫຼາຍ ນ້ຳນະໂຄດມາເຕັມເລີຍ ໄຫຼເຂົ້າເຮືອນປະຊາຊົນແບບແຮງອີ່ຫຼີ.
โอ้ไอ้กินแล้วซื้อเข่ากินแล้วมาพอดีเลย
แฮงอีหลีแล้วแบบ ตอนนี้นี่กำลังจะข้ามกำลังจะข้ามไปทางนี้
ทางนี้กำลังลด
โอ้ยอีตนมึงเด้ <laughs> คันน้ำท่วมนี่มึงสิไปอยู่ไสเนาะ
ปะหำเป็นต้นอยู่เนาะกินก็บ่ใจ
เออ น้ำมัน
มันเต็มถังแล้ว
เพราะหยัง ฮะ
<laughs> อยู่ใส่ก็เห็น
โอ้ยใช่อย่างเนาะอุ้ยมี คือมี
กินอยู่ใส่ก็เห็น
อืม
ขนมมันนี้ต้องไปเรียนที่
อ่า มันอยู่บ่ได้เนาะ ไปมันก็ไปได้
พวกกันเรื่องกับบ่ได้
นะอันนี้นะ
โอ้มันรู้สึกว่าคอยเนี่ยว่ามันทางนั้นมันก็เต็มละพอไปเจ้าที่เขามามันก็เต็ม เต็มอะไรเลย เงินดีเรียบร้อยใคร
ในเฮือนหมู่เฮา
มันขนเครื่องทันมา
อันนี้เขาเจ้าเตรียมเอารถเอาหยังมาไว้ทางนี้ อันนี้เขา นี่หยัง
แล้วมันเหยียบประตู
เออ โทรศัพท์ไผวะ
ว่ามันเหยียบประตูแล้วมันแบบ มันอยู่บนจอดเลย
รถนี่จอดไว้นำหมู่นี่นี่คันมันมานี่ย่านไปหมดเลยเนาะ อ่า
ต้องกินคุณดิน
เออคนจีนก็บักอะไร มาโล่งจะสิเป็นอะไรมันเป็ดลอยน้ำ โอ้เอ้ยแมวนี่ย่านเอาบ่ทันบ่เอ้ยแมวกับไอ้เสนี่นะ รถปั่นเขารถเขาเจ้าก็เตรียมไว้บอนสูงเบิดละ บางเฮือนก็ครึ่งเฮือนแล้วเด้ บ่ขอหยังหลาย ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็พอละ
เนสมอนนี่ดีกว่าพอดีเป็นนั่น
อืม ตอนนี้ก็เต็มหมดละ เออ บ้านเหนือท่วมเบิด บ้านใต้เราก็ยังอยู่
ไปยัง <laughs> สามหลัง
<laughs> ยังอยู่นะ <laughs> รถตกมานะ
รถสบายเนาะรถต่อ
อืม ทางไปได้สบาย
นี่จัดยังไปได้
รถอันนี้จอดไว้แต่เมื่อคืนพากันแช่น้ำหมดละ เงินก็อยู่ชั้นสองไปละ
ทางนี้ไม่มี
ฮะอันนี้เงินยายหมี
ทางตู้บ่
<laughs> เงินยายหมีครึ่งหนึ่งละแม่ง
เฮ้ย เจ้า
ไปบ่ได้
ลงไปบ่ได้เนาะ
น้ำเต็มเบิดสิไปได้จังได๋ อันนี้คือเงินแม่ป้าเฮาบ่ยังบ่ไปเทื่อ ยังขั้นใดยังขั้นใดยังขั้นใดประมาณขั้นเดียวนี่แหละ ทางนั้นนี่มันมาเต็มเบิดละท่วมหลายบ่น่ะบ่าว
ไม่ ที่แล้ว ต้องล้างเฮือนนะ
หั่นน่ะ ได้ขึ้นหลังคาแล้วแม่นบ่
ขึ้นเทิงกูแล้ว
<laughs>
เอาเหือมาบัดนี้นะ
โอ้ ใครแต่คน
กูจะเอาเฮือกูจะเอาเฮือกูจะ
แล้วสิขี่มานั่นเด้คนวะเดี๋ยว
รอฟังมาแล้วกูมาพิจารณาเบิ่งนี่มัน
ปล่อยมาเด้
ใครแต่คนเครื่องทันที่บ่
บ่ทันตุ้มเปียกกับเปียก เดี๋ยวมาจะไหนได้เนี่ยมันค่านี่
ทางนั้นกับกำแพงเนาะแม่นบ่
ค่ากำแพง เมื่อย ยาแม่เขาไปสู่ธรรมชาติ เดี๋ยวแล้วสิไปเบิ่งต้นสวนก่อน
อย่าไปลุยเลิกได้มาถีบได้นะ
อะ <laughs> เจ้ารถดีไฟฟ้ากัน
โอ้คันนี้มันน่ะนะลุยน้ำก็ได้ถ้ามันติดนะ โอ้คนเสือในบ้านคนน้ำหมดหวบเนาะหาหูโคคมกูเอ้ย
ได้ไม่ตู้บ่ได้สำหรับ สิ่งลุยไปก็ได้นะ
บ่ได้ดอกเพื่อน
ไปบ่เลย
มื้อน่ะอันแม่ป้าเพิ่นเอาทรายมากั้นเมื่อคืนนี้นะ ไหลเข้าคือเก่า ไปหายทรายเมื่อคืนนี้เด้นะตัวขาวๆอะนะ ไป
ตามมันลงไป
อันนี้เป็นโฮมเฮือนในบ้านของตุยาท่วมเบิดละ แต่ว่าทางนี้นี่ท่วมแล้วแต่ว่ายังบ่ข้ามทาง แต่ว่าคาดว่าอีกบ่โดนท่วมก็ข้ามทางคือเก่า
ว่านี่สวย
ตลอด การแคมป์ ห้านข้าวเปียกห้านนะ
ได้
โอ้ห้านเป็น เข้าแล้ว หอมดีเลย โอ้หอมนี่คือว่าสูงๆเนาะบ่เข้าเนาะ ตอน 2008 หั้นกะน้ำท่วม น้ำท่วมบ้านเหนือหั้นเพียงพอละ
สิไปเทิงอีกบ่ หรือว่า
พอละ บ้านใต้นี่ยังกำลังไหลเข้า เฮาฮอดบ้านเฮาละทุกคน ไปเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งแต่เช้า ย้านเขาเจ้าตัดไฟ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเด้อทุกคน บ๊ายบาย ส่งกำลังใจให้สาวหล้าคนละดวง คนละไลค์ คนละแชร์เด้อ บ๊ายบาย